สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะส่งท้ายเดือนนี้นะครับยังมีข่าวสารสำคัญที่ต้องติดตามกันตั้งแต่ในวันนี้ไปจนถึงเดือนหน้าเลยนะครับต้องบอกว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ย การประกาศข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในตารางหรือว่าข่าวนอกตารางเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้เราอาจจะต้อง money management กันดีๆแล้วก็วางแผนเทรดกันดีๆนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยการประกาศข่าวเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับของธนาคารกลางซึ่งมีทั้งหมด3แห่งเลยด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือของเฟดนะที่จะประกาศในวันพฤหัสบดีนี้นะครับซึ่งคาดการณ์ของเฟดเนี่ยนะตลาดคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 0.75% ในการประชุมครั้งนี้อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าปรับ 0.75% จริงๆเนี่ยอาจจะทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรับน้อยกว่านั้นนะก็อาจจะทำให้ตัว US ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญต่อจากนี้นะครับก็คือการที่ตลาดเนี่ยอาจจะต้องดูท่าทีของคุณเจอโรม พาวเวลหรือว่าประธานเฟดว่ามีแนวนโยบายอย่างไรนะครับในการที่จะ ปรับขึ้นหรือว่าปรับลงอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย เราทุกคนทราบอยู่แล้วว่าต้องขึ้น 0.75 นะครับแต่ว่าครั้งหน้าๆเนี่ยยังไม่มีอะไรที่แน่ชัดนะแล้วก็นอกจากการประกาศดอกเบี้ยแล้วนะครับในวันพุธและวันศุกร์นะครับเริ่มที่วันพุธก่อนเลยของอเมริกาเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข ADP Non-Farm นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่า Preview Non-Farm นะอาจจะทำให้ราคาเกิดความผันผวนได้ส่วนวันศุกร์นะครับจะเริ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะอันนี้จะเริ่มเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับจะมีการประกาศล่าช้าลง1ชั่วโมง นะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับซึ่งคาดการณ์นะครับตัวเลข Non-Farm เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปดูวันศุกร์เลยนะครับ คาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาน้อยลงกว่าเดิมนะครับสำหรับการจ้างงานของสหรัฐนั่นเองนะแต่ว่าอัตราการว่างงานก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งหน้าได้นะครับตอนนี้คาดการณ์คร่าวๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.50% สำหรับครั้งถัดไปนะครับที่ไม่ใช่ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูครั้งนี้กันก่อนว่าพฤหัสนี้จะเป็นอย่างไรและเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดในอนาคตไว้ให้นะครับต่อมานะฮะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของทาง ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE เช่นกันนะครับในวันพฤหัสเช่นกันเลยช่วงบ่ายนะครับก็คาดการณ์ว่าจะขึ้น 0.75% ถ้าเกิดว่าขึ้น 0.75% เนี่ยนะถ้าเท่าที่ดูตามเทคนิคแล้วอาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์แข็งค่าขึ้นในระยะสั้นนะครับผมยังคงใช้คำว่าในระยะสั้นอยู่เพราะว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยสภาพเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเนี่ยยังถือว่าไม่สู้ดีนักนะฮะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับเราดูได้จากอะไรดูได้จากตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่ปรับขึ้นแต่ระดับ2หลักแล้วนะแต่ว่านักลงทุนเองก็ยังมีความหวังนะครับสำหรับ แนวนโยบายทางการบริหารของคุณริชี สุนักหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญมีความเก่งกาจในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับทีนี้นอกจากตัวเลขอัตราดอกเบี้ยแล้วสิ่งสำคัญที่ต้องโฟกัสเลยนะครับก็คือ ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรนะฮะถ้าดีขึ้นเนี่ยความเสี่ยงในการเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession ในอังกฤษเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงนะครับสกุลเงินปอนด์ก็อาจจะปรับตัวขึ้นมาแข็งค่าได้ขึ้นนั่นเองนะครับก็ติดตามกันในวันพฤหัสนี้นะครับแล้วต่อมาเป็นของ RBA นะฮะหรือว่าธนาคารกลางของออสเตรเลียนะครับก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยในวันอังคารนะครับครั้งนี้แปลกหน่อยขึ้นเพียง 0.15% นะครับสำหรับคาดการณ์นะก็ ตัวเลขเงินเฟ้อนะฮะยังคงเยอะอยู่ถ้าเกิดว่าขึ้น 0.15% เนี่ยอาจจะไม่ได้สร้าง Impact อะไรกับตลาดมากมายนักนะครับแต่ว่าให้รอดูคำกล่าวนะครับของ ประธานธนาคาร RBA นะว่าหลังจากนั้นเนี่ยยังมีแนวนโยบายทางการเงินต่อไปอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับข่าวสารที่คาดว่าน่าจะส่งผลต่อราคานะครับก็ หลักๆเลยนะฮะน่าจะเป็นช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ของทางสหภาพยุโรปนะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใน ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยเพิ่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไป 0.75% ซึ่งถือว่าเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่ปรับลดลงนะครับมีโอกาสนะที่ครั้งหน้าเนี่ยเขาจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยใน ปริมาณในอัตราที่เยอะนะครับวันนี้ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาเยอะขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะทำให้สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นได้จากประเด็นที่ว่าเงินเฟ้อเยอะธนาคารกลางปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะข่าวที่น่าสนใจในตารางไม่มีอะไรมากนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับผมแนะนำว่าอาจจะต้อง money management กันดีๆหน่อยที่บอกตอนแรกนะครับส่วนราคาทองคำและราคาน้ำมันนะครับหลักๆให้เราติดตาม ในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางนะครับน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดว่าในสัปดาห์นี้ทั้ง3ธนาคารกลางปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆออกมาแย่นะแล้วก็ของจีนด้วยนะครับให้ติดตามกันด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าผมก็ได้อ่านข่าวมานะครับก็มีรายงานนะครับเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของภาคการผลิตภาคโรงงานต่างๆของจีนเนี่ยนะครับรวมถึงการนำเข้าส่งออกด้วยตอนนี้เขาเรียกว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจเริ่มชี้ชัดแล้วว่าจีนเนี่ยยังคงฟื้นตัวได้ไม่ดีนักนะครับเริ่มที่จะเสียแชมป์นะครับให้กับประเทศบางประเทศและในเรื่องของการนำเข้าส่งออกรวมถึงภาคเศรษฐกิจใหญ่ๆนะครับซึ่งถ้าเศรษฐกิจจีนมีปัญหานะครับรวมถึงประเทศอื่นๆเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าในอนาคตอาจจะส่งผลให้เกิดความต้องการในการใช้น้ำมันน้อยลงนะครับและเมื่อความต้องการในการใช้น้ำมันปรับตัวลดน้อยลงเนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลงได้นะครับอย่างไรก็ตามครับอันนี้เป็น WTI นะครับถ้าราคานะครับไม่สามารถขึ้นเกินบริเวณโซนนี้ได้นะครับหรือว่าประมาณ 92.5 นะครับน้ำมันก็ยังคงเป็นขาลงในระยะสั้นได้อยู่นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นั่นเองส่วนราคาทองคำนะครับง่ายๆเลยฮะราคาทองคำสัปดาห์นี้ให้เราติดตาม ความแข็งอ่อนความผันผวนของสกุลเงินดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปริมาณที่เยอะ 0.75 ตามคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงต่อได้นะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับมันอาจจะปรับตัวขึ้นไปก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยปรับตัวร่วงลงนะครับยังไงเดี๋ยวรอดูตลาดเฉลยกันอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนะเราอาจจะหาจังหวะเข้าทำการซื้อขายกันนะครับโอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ข่าวค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมจะมารายงานให้อย่างละเอียดทุกวันเลยนะครับเพื่อประโยชน์ในการเทรดของพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนั่นเองนะแล้วก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอทุกคนโชคดีมีกำไรทั้งเดือนนี้และเดือนหน้าขอบคุณครับ